ถึงแล้วนะคะทุกคนนี่พวกเราก็เพิ่งนั่ง buggy มานะคะ เย้ come on babe นี่นะคะกำลังจะเข้าสู่วิลล่าของพวกเรานะคะ
อยู่สูงมาก
สูงมากมา come on ตื่นเต้นจังเลย birthday trip นี้
อ้าวแล้วนี่คือเราอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
อยู่ข้างล่างอุ้ยจะบอกว่าวันนี้นะคะ เรามาไม่ได้เป็นคู่เดียวนะคะ แต่ว่ามี guest พิเศษเป็นมีโน่แล้วนะคะ แฟนของหวายแล้วเนี่ย เราก็จะมี guest พิเศษอีกสองคนนะคะ จะเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะนี่ถึงแล้ว นี่นะคะวิลล่าของเรานะ ว้าว look at the pool and the view โอ้โหสวยมาก Oh my god เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า เพราะเราเข้าวิลล่าไม่ได้ค่ะทุกคน พี่ๆเขามาเคาะแล้วนะคะ พี่ๆที่ reception ต้องโทรมา
โดนล็อกอยู่ข้างนอกเนี่ย
โดนล็อกอยู่ข้างนอกค่ะ
เอ้ย
เฮ้ โอ้โห what happened นอนอยู่เหรอ เออเออเออ We get to เคลียร์กุญแจกันนะคะ เผื่อโดนล็อกล็อกออกจากห้อง นี่นะคะ Oh my god they have welcome fruit ด้วย นี่คือตื่นยังอ่ะ พูดถึงมิล่า where is she ไปหาดีกว่า อันนี้แอบไปปลุกนาง
There's another room here. Alright, nice.
อื ม
So this is your room then. Yeah.
Hello wakey wakey rise and shine สลบ โอ้โหเจ้าหญิงนิทราตื่นเร็วน็อก
นอกแล้ว
ว้าว ห้องนอนพวกเรา โอ้ผิดข้าง โอ้ยเปิดไม่เป็นอ่ะ เปิดให้หน่อย ว้าว Look at our view สวยมาก นี่คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มา The นาคาภูเก็ตวิลล่าสนะคะ จะบอกว่าแบบ impressed มาก This is our first impression and it's like oh my god ตอนนี้นะคะทุกคนแฟนหวายก็กลับไปเอาชุดว่ายน้ำนะคะ ของคุณแฟนแล้วก็เสื้อผ้านะคะ เพราะว่ามิโน่ก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ วันนี้หวายก็อยากที่จะแบบลงไปว่ายน้ำลงไปทะเลเลยนะคะ คุณแฟนไม่อยู่ มิล่ากับพิกโลก็นอนอยู่นะคะ เดี๋ยวหวายก็จะหากิจกรรมทำเองก่อนนะคะมันเกิดแท้ๆเลย
Hey guys. So here we are at the beach.
Let's go
All right.
สองคน นี้
So it's our first day here at the Naka.
เพิ่งตื่น
We're trying out their uh, private beach here. Let's see how it goes, guys.
ได้เอ้ยที่สวยมากเลย
All right. So here we are. Here is Piccolo. Here is Mila. Hello, say hi, guys. Yo. Here is On Super Kid. Yo, how are you? How are you? สวัสดีนุก
เอ๊ะนุกมาแล้ว
Hello, how are you, bro?
เพิ่งขึ้นมาจากทะเลเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาว่ายน้ำกันแทนนะคะ ห้องมีสระแล้วก็ <laughs> อยากมาว่ายแบบ Olympic size um infinity pool นะคะ Dave say hi.
Hello.
<laughs> หล่อจัง
Yo. We are on the, what do I call this? A buggy?
We're on a buggy. Well, on a สองแถว
Looks like a, yep. We just finished uh, the swimming pool. We're going back to our room.
อันนี้นะคะก็เป็นแสงที่ทำให้ หวายสวย
And now we go.
เป็นสีเหลืองเลยจ้า
Yeah, we got our drinks. We're gonna get some food soon. And rock and roll. Hey guys, what's up? So we just got, oh shit. Maybe it was the food. Maybe it was the food. Hey guys.
Hey,
Say hello.
we're back at the room. We're just chilling by the pool.
Ah, we're waiting for some food.
ช่องช่องของมิโน่เองเหรอคะ
อะไรนะ
ติดตามนะคะ เดี๋ยวกำลังจะมีค่ะ แต่อันนี้ช่องวายก่อน
<laughs> Here's food. All right. This guy are carrying a lot of. They're putting it down. I guess they gotta clear the table though. So uh, we ordered in room service tonight, and yeah, we were supposed to go eat at the restaurant, but we thought here is better. I don't think it's gonna be enough space, but we'll see. Let's see how it goes.
หิวแล้ว
What did you order?
I was the only one that ordered the Thai set menu.
Huh?
คนอื่น order Western หมดเลย
I ordered Western. It was like a, a sirloin steak with some other like small dishes. I don't know, but I'm excited.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
Alright guys,
ค่อยเอาเข้าไปกินเราทุกคนเข้าไปกิน
as you can see, I'm holding a plate. ที่ไม่พอ สุดท้ายนั่งกินกันครับ ข้างนอก
ส่วนขนมหวานเดี๋ยวสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวผมมาเสิร์ฟให้นะครับ
ครับผมดีกว่าครับเพราะว่าไม่พอ
ครับผมว่ามีบางอย่างเป็นไอศครีมเดี๋ยวผมกลัวถ้าเสิร์ฟเลยมันจะละลายครับผม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ Alright, so this is how they manage to put the rest of the food.
ขอต้มข่าซีฟู้ดนะคะ ดูน่าทานมาก ว้าว คนอื่นได้เป็นซุปอะไรเอ่ยไหมเบฟ
Nice. I got a soup. It's a
Pumpkin.
pumpkin soup. It's a pumpkin soup.
ยา
Yeah. All right, let's try this.
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กิน pumpkin soup นะคะ อร่อยไหมเบฟ
ครับอร่อย
<laughs>
Yeah, and all this pumpkin here.
Yeah จะบอกว่าคือพวกเรามากินกันข้างนอก เพราะว่าที่ไม่พอข้างในนะคะโต๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปกินข้างในหลังจากกินซุปเสร็จค่ะ ทานข้าวกันนะคะ <laughs>
อร่อยจัง
โอ้ ว้าว ว้าว ไหน try ซิ try ให้ดูหน่อย <laughs> อร่อยไหม
Mm.
เหมือนกระต่ายเลย <laughs> อร่อยไหม ได้อยู่ คำตอบคือ so so
สลัดก็อร่อยได้ขนาดนี้แหละ
<laughs> เพราะว่าพวกเราไม่กิน
The pizza sauce.
ไม่กินผักนะคะ อ่า
เนี่ยซอสนี้เยอะ
Uh-huh.
สลัดดูวาวไอติมเนี่ยแรมากนะ
ตอนนี้พวกเราก็ไม่ใช่
อืม
double date แล้วนะคะ triple date <laughs> กินก่อนนะคะ Nice swim. <laughs>
Yeah. And we're here. There's still water in the pool.
<laughs>